เอาละครับกลับมาพบกับพวกเราในช่วงที่เรารอคอยมีความสุขมากๆเลยกับการที่พูดคุยกับช่วงของแฟนๆนั่นเองนะในช่วงของ Mouth to Mouth หรือช่วงดูดปากกันได้ <laughs> ซึ่งบอกเลยว่า Mouth to Mouth ก็รู้กันโยนะฮะซึ่งบอกเลยเลยว่าแหมเกินเกินเกิน
เกินเกิน
เกินเกินเกินจากช่วงที่แล้วนะฮะโอ้โหบอกเลยแล้วว่าแบบมีสาวสวยมารออยู่
จ้า
ชีแรงมาแต่ไกล
อ่า
สูงขนาดนี้นึกว่าใส่ชฎา
เออ
โอ้สวยมากๆเลยนะสาวสวยคนนี้อย่างที่โอ้โหบอกได้เลยว่านะ
ทำไม
ว่า
เธอคนนี้มีรางวัลการันตีอีกด้วยนะฮะ
ครับผม ฉะนั้นวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการพูดคุยวันนี้รับรองได้เลยครับว่าสนุกสนานมันอย่างแน่นอนครับเพราะว่าแขกรับเชิญในวันนี้นะครับเธอจะมาพูดคุยกับเรานะครับในประเด็นที่ว่าคุณคิดว่าเกย์นั้นมีมากที่สุดในวงการไหน
โอ้ย
เออและเมื่อ
เออ
บันเทิง
และเมื่อกี้
เมา
เมื่อกี้เมื่อกี้
เมื่อกี้แอบไปเมาส์นอกรอบมาแล้วเนี่ยนะ
เออ
จ้ะ
นางก็บอกว่ามีหลายวงการและบางวงการเป็นวงการที่เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าจะมีเยอะขนาดนั้น
โอ้
แบบว่าพี่เขาเอาหมดในวงการ
เซอร์ไพรส์ อ่า
เออ
ทำทุกอย่างเป่ารถเมล์ก็ทำ
เซอร์ไพรส์
ทำ
เออ
ขับมอเตอร์ไซค์ก็ทำ
เดี๋ยวจะโดนพี่เขานะ
เออ
ล้อเล่น
ฉันว่าพี่เขาไม่ธรรมดา
ใช่
นะรักรัก
จ้ะ
ไม่ธรรมดา
รักรัก
ใคร
จริงๆเพราะว่า
รักนะ
ล่ะเจ๊โอ
เพราะว่าแขกรับเชิญคนนี้เราแรงแน่นอนรับประกันความแรงนะ
แรง
มีคนแรงกว่าพี่โอด้วยเหรอ
มีทั่วหน้าแหมพวกเธอคือพวกแกก็แรงกว่าฉันทั้งนั้น
อ๋อเหรอ
นะเออ
ขีดขีดเส้นใต้เลยว่าแรง
แรง
แรงนะจ๊ะรับรองเลยว่าแขกรับเชิญของเราคนนี้แรงแน่นอนนะและที่สำคัญเธอมีความสนุกสนานน่า
อ๋อแรง
เออ
รักก็จุ๊กกระจิ๊กกระจิ๊กเพราะเธอมีตำแหน่งพ่วงท้าย
เออ เออ
กับ Miss เอ ซี ดี ซี
เอ้
แล้วเราจะมาดูว่า
ย
Miss นี้คืออะไรกันเนาะแต่ก่อน
อ๋อบอกเลยแต่ว่าคนแถวนี้ก็เคยประกวดมาด้วยนะ
ไม่ไม่แต่อยาก
วิจารณ์อะไร
คนเลยนะ
รู้ตอนชีประกวดก่อนแขกรับเชิญเออเออ
ใครอ่ะ เออเออเดี๋ยวเมาส์กันเดี๋ยวเมาส์กันแต่ก่อนจะไปเจอเธอนะไปชม วี ที อาร์ แนะนำตัวก่อนเลยดีกว่าค่ะ
ชมวีดีอาร์กันเลยจ้ะ
ได้
เชิญเลยจ้า
Baby boy, you stay on my mind, fulfill my fantasy. I think about you all the time. I see you in my dreams. Oh, my baby's fly, baby, come on and dance. No, hold me so good, baby. Oh, I'm so up in your love, let me go. Let me breathe. Stay on my fantasy.
Give me the thing that really really get to life. All about the things that you
Baby boy, stay on my mind.
โอ้โหโอ้โห
อ๋อ
จ้ะอาหาร
อะไรมาตีชิงเลยสองนี้กันเนี่ยโอ้สองคนนี้
ดูมาจาเล่ดูมาจาโอ้ตายแล้วคุณดิฉันแรงคุณสู้คุณพี่ก็ไม่ได้นะ
โอ้ย
เดี๋ยวก่อนพี่เขาเป็นคนไหนอะผู้ชายหรือผู้หญิงอะ
แต่อยากจะเป็น
ผู้หญิงคนหน้า
ผู้หญิงสิคุณเออเป็นผู้หญิง
โอ้
เชิญเขามาเมาเลยมะ
นะ แรงนะอ่ะ
อยากเจอแล้วอยากเจอ
อ่ะขอต้อนรับพี่เก้เลยค่ะ
ว้าว
เชิญค่ะ
เดี๋ยวนะ
ปัดปัดปัดโอ้ยตาย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ฉันขอขอกราบก่อน
ตายตาย โอ้ย
ทำไมจ๊ะฐานะอะไร
แม่มาเองแม่
ฉันกลัว
กลัว
เดี๋ยวท่านไหนก่อน
อ่าโอเค
อ่าอ่าอ่า
นั่งท่าไหนก็ได้อะพี่หมอไม่ออกอะจ๊ะ
กราบ อะไรนะเดี๋ยวของจริงเจอกับของปลอมเดี๋ยวของปลอม
อ่า
เดี๋ยวของจริงจะหมอง
วันนี้พี่เก้มาคนเดียวหรือพาคนเมื่อกี้มาด้วย
คนไหนคะ
สู้เมื่อกี้ได้ไหมคนเมื่อกี้
ผู้ชายคนนั้นน่ะ
คนเมื่อกี้
ผู้ชายคนนั้นเหรอคะ
อ่า
หลังจากนั้นอีกหนึ่งปีชีก็ลงประกวด แล้วก็หลังจากนั้นชีก็ได้ตำแหน่ง
อ๋อ
รู้สึกว่าตำแหน่งรู้สึกว่า
ลอง
รองอันดับสองหรืออันดับสามในซัมติงสักอย่างเออ
เออลอง ลองอันดับสี่มั้งไอ้อันดับสองอันดับสองลงมิสสเปน
อืม คุณไปรู้เขาได้ยังไงเนี่ยฮะเออ
ก็เคยประกวดด้วยนะ
มันประกวดหลายปีมาก
อ๋อไอ้ก่อนก่อนเข้าเรื่องให้แนะนำตัวนิดนึงว่าชื่ออะไรเป็นมิส เอ ซี ซี ปีไหนเออ๋
อ อผมชื่อธงชัยสุริยะครับ <laughs> ชื่อในการประกวดนะคะมาตาฮารีโอเดสอาสรตินะคะ
อ่า
ก็เป็นอดีตมิส
อ่า
เอ ซี ดี ซี ปีสองพันสามกี่ปี
อืม
อืม
แล้วอะ
โอ้นานแล้วนะ
เจ็ด
สิบ
เจ็ด
เจ็ด
เจ็ดเจ็ดเออ
ปีเจ็ดปี
ช้ำ
อ่ะ
เจ็ดปี
เจ็ดปีแก่เนาะ
หรอต้อง
จิ๊บจิ๊บยังสวยอยู่เลย
แก่ เหรอ
ท่านหมอไหนอะ
พี่เก้
หมออ้อยค่ะ
รายการเรา
แรงเนาะ
ถามหน่อยแบบว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้เคยได้ยินมาบ้างว่า Miss เอซี
เออใช่
ดีซีมันคืออะไร
อ่ะฮะ
เออเออ
ย่อมาจากอะไรประกวดอะไรกัน
อ๋อ Miss เอ ซี ดี ซี นะคะ เอ ซี ดี ซี ไม่ใช่วงร็อกที่ชื่อ เอ ซี ดี ซี นะคะ Miss เอ
เออ
ซี ดี ซี คือ Alternative Creature Devoted Creation
อ่า
อืม
เออ
อ่า
คือการประกวดพลีกายสร้างสรรค์ของสัตว์โลกทางเลือก
เออ
สัตว์โลกทางเลือกก็คือกระเทยนั่นเองนะคะคือ
เออ
เออเออ
เกย์ตุ๊ดอะไรของเราต่างๆ
เออ
เออเลิศเลิศ
อ่าฮะ
เออ
อ่าฮะก็จะแบบว่าคอนเซ็ปต์ในการประกวดคือว่าเป็นการพรางกายให้เป็นหญิง
จ้ะ
อ่าฮะ
เพื่อจะเป็นแบบเลียนแบบการประกวด
อืม
Miss Universe คือว่าทุกคนก็จะแอบว่าตัวเองน่ะเป็น
อ๋อ
เป็นประเทศนู้นประเทศนี้
ผู้หญิง ประเทศนู้นประเทศนี้มาประกวดกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
อ๋อ
ครับ
มาแสดงความสามารถพิเศษก็จะมีอยู่สามรอบคือ
อืม
ครับ
รอบ beauty
อืม
ครับผม
จ้ะ
รอบ creation
จ้ะ
ครับ
อ่าฮะ
แล้วก็รอบแบรนด์รอบ
ครับ
อืม
beauty ก็เออใครสวยก็
อ๋อ
ใครสวย
เข้าไป
อ่า
อ่า
อ่ะฮะแล้วก็ creation
Creation Create นำ
ความ
พี่เอก
ก็คือ
คิด
เสนอ
สร้างสรรค์
โชว์
ที่ดูเมื่อกี้ที่ดูเมื่อกี้
อ๋อ
คิด
คือการสร้างสรรค์
อ่า
โชว์เออ
ใช่โชว์ว่าจะเกี่ยวอะไรกับเราไหม
ได้เมื่อ
เออ
แล้วมีเวลา
กี้โชว์ใช่ไหมอันนั้นคิดคิดแล้ว
คิดแล้ว
คิดแล้วสิ
ยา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 
ยา ยา ไม่ใช่
ยา
เดี๋ยว
ยา
ไม่ใช่ที่พี่ได้ถ พี่เก้บอกว่าอุ้ยพี่เก้คิดได้เลิศมากเออค่ะ
อ่า พี่มาจากประเทศอะไรเมื่อกี้พี่ลงประเทศอินเดีย
อินเดีย
อ่า
อินเดียมีอะไรขึ้นหน้าขึ้นไปที่สุดการ
หูอ๋อไม่ใช่
ตา ใช่ไหมแล้วมีตาทำอะไรก็เอา
อ๋อ
เออเลิศ
กัน
เออ
แล้วทำไมจึงนับป้องกันต้องชีกังนางก็
เออ เออ
เพื่อเพื่อเพื่อ
เออ
พี่ก็ไม่ได้ควักอะไรออกมา อะไรอีกก็เป็นการสาธิตอะไร something
โอ้
เพื่อนเพื่อนผมผิดไปแล้วเพื่อนผมผิดไปแล้วเออ
พี่ขอโทษพี่ไม่รู้พี่ออก
อันนะคุณไม่ควรไม่ควร
เออ
โลก
เลย
และและตำแหน่งนี้เนี่ยได้มาแล้วต้องทำอะไรบ้างครับพี่
อ่าฮะ
เออ
ไม่เห็นได้ทำเลย
เอาแบบมีสาระแบบมีสาระเออ
ทำคือทำก็คือว่าก็จะเป็นออกงานการกุศลต่างๆเกี่ยว
เออ
จ้ะ
กับพวกชาวเราก็จะบอกมีการประกวด
ครับผม
Too Big Too Long ก็ไปเป็นกรรมการ
เออ
อืม
ในงานนั่นงานนี่งาน
เออ
gay pride งานอะไรแล้วก็
อารมณ์เหมือนนางงามสาวไทยเลยเนาะพี่เนาะใช่ไหม
พี่เก้
เยอะกว่านะเหนื่อยมากตอนที่รับตำแหน่งเหนื่อยมาก
ถามหน่อยว่าประกวดเนี่ยชนะถูกไหมฮะเป็น Miss เอ ซีดี
ได้
ซีได้เงินรางวัลไหม
อ่ะ
เออ
ไม่ได้
เออ
แล้วประกวดทำไมอ่ะ
เอ้า
เอา
ถามสองคนนี่สิ
ตำแหน่งไง
แล้วประกวดทำไมอ่ะจ๊ะ
มันเป็นเหมือนการทำบุญใช่ไหม
ใช
ใช่เป็นการทำ
การกุศล
่
บุญ
อ๋อแปลว่าผู้ที่เข้าร่วมประกวดต้องมี
ทำบุญให้ใครอ่ะ
ถูก
เงินค่าสมัครด้วยถูกไหม
อ่ะ ใช
เงินค่าสมัครแล้วก็เงินรายได้จากการขายบัตรขายหรือว่าอะไรต่างๆที่ในงานเนี่ยก็จะเป็นแบบว่า
่ เออ ครับ
จะนำไปทำ
อืม
แบ่งไปส่วนหนึ่งเพื่อจะทำบุญ
เออ
อย่างปีพี่คือ
อืม
ช่วยที่
รู้สึกว่าเด็กพิการอะไร
อ๋
โอ้
ทางหูอะไรอย่างเงี้ยทุก
อ
โหดีมาก
ปีทุกปีเขาจะเปลี่ยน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 แบบว่า
ใช่
ๆอ๋อเปลี่ยนองค์กร
มูลนิธิต่างๆที่ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างล่าสุดนี่ก็เป็นสามจังหวัดภาคใต้
อืมครับผม โอ้ยดีมากๆเลย
อ่าฮะก็จะแบ่งเงินไว้เลยส่วนหนึ่งขาดทุนย่อยยับอย่างไรก็ตามก็จะแบ่งเงินส่วนเนี้ย
ยังไงก็ต้องแบ่ง
ยังไงก็คือทำบุญคือว่า
ครับผม
ค่ะ
คนที่มางานนี้คนที่มีส่วนร่วมในงานงานนี้ทุกคนคือได้ทำบุญเออเป็นงาน charity คือแบบเป็น
อืม มา
อืม
งานประจำปี
ร่วมสนุกกันแล้วยังได้ร่วมทำบุญอีกด้วยโอ้
ใช่สนุกสนานม่วนซื่น
โอ้เจ๋ง
โอ
แต่ว่า
มากๆเลย
้
ไม่ได้ไม่ได้เงินไม่ได้
ขอเสริมขอเสริมพี่เก้คำว่าสัตว์โลกทางเลือกในที่นี้ก็คือเลือกที่จะทำดีเพื่อสังคมและคนที่อยู่ในโลกเดียวกัน
อืม
แต่ฟังแล้วดูแรงเนาะสัตว์
ตอบดูเป็น
ดูแรง
โลกทาง
นางงามเนาะ
อ่ะฟังดูแรงอ่ะ
เลือก ฉันเป็นสัตว์เหรอเนี่ยฉัน
ฉันฉันเลือกทำดีในสังคม
ไม่แต่เป็น เป็นการประกวดที่ดีนะเอ
เออ
แต่พี่ก็
อ
จริงๆแล้วเมื่อก่อนว่าตอนที่เด็กๆพี่ดูก็บอกว่าเออ
เคยได้ยินชื่อมานานแล้วนะ เอ ซี ดี ซี เนี่ยจะดังมาก
เด็ก
ใครได้เนี่ยต้องเป็นกระเทยที่ฉลาดที่สุดในประเทศไทยเลยเนาะ
ๆเออ
อ๋อค่ะ
แบบว่าปีนี้กูกูฉลาดมากเลยนะ เออคำถาม
ๆอ๋อเพราะช่วงสุดท้ายต้องเป็นเบรน
ยากมากยากมากยากมากพี่
คำถามที่พี่แก้โดนคืออะไร
เออโดนอะไรพี่เก้โดนอะไรถามว่า
อ๋อเป็นกลอนปะ
ใช่บอกว่า
โอ้ยตอนนี้แฟนพันธุ์
อ่า
ให้
แท้เนาะ
ให้
อ่า
เขาดักได้ทุกทางเลยค่ะ
อธิบาย ให้อธิบาย
ประกวดปีเดียวกันปะเนี่ย
เออ
ความหมายของว่า
ไม่ใช่
Unseen Human กับสัตว์โลกทางเลือก
อ่า
เออ
สอดคล้องกันอย่างไร
ให้ตอบ
ให้ตอบเป็นร้อยแก้วและสรุปเป็นร้อยกอง
Unseen You
เออ
นั้นนั้นจุดๆนั้นก็แบบเฮ้ยร้อยแก้ว
ถ้าจะไม่ได้เรียนภาษาไทยมาจะทำยังไงเนี่ย
ณตอนนั้นเลยเหรอคะ
เออ
ณ
ตกภาษา
ณตอน
ตอนนั้น
ไทยโอ้
นั้นเลยโอ้โห
ร้อยกอง
โหยากมากอะลืม
สุดยอด
อะไรคือร้อยกอง
ไปแล้วอะ
เออ
แต่ก็ฝ่าฟันมาได้ได้มงกุฎมา
ใช่ เออ
แล้วเจก็สามารถคว้ารางวัลมาได้
เรียบร้อย
ใช่
ด้วยโอ้โห
อ่ะเลิศ
ไม่ได้เบอร์คิดว่าคนข้างๆได้หรอแล้วก็ตอนอยู่ข้างกันสองคน
เยี่ยมมากๆเลยพี่
จับมาจับ
หนูหนูได้หนูได้เจมไม่ได้หรอกเจมไม่ได้เอ้า
จะไม่ได้
กู
ส่วนมากคนที่คิดว่าตัวเองไม่น่าจะได้กับได้ทุกคนเลยเนาะแบบว่า
อีกคนนึงก็ยืน
ใครนะ
เจ๋งอะ
จิกกัน
ไม่คิดเพราะว่า
เออ
จิกเท้าคนนี้
เราบอกว่า ตอบไม่ถูกอ่ะไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าแบบ
ปรากฏว่าเอาถูก
เออ
อยากเห็นเนาะ
ก็มีมีทั้งความสวยความความคิด
อ่า
อืม
ลอง
สร้างสรรค์และความฉลาด
โอ้ยลองตายแล้ว
ลองเดี๋ยวต้องลอง
ลอง
จ้ะ
อ่า
ถามสองคนนี้รู้ว่ายากแค่ไหน
โยตลอด
เออ
ต้องผ่านด่านอรหันต์กี่ด่านอะไรอย่างนี้
เออ อ่า
อ่ะ
กว่าจะได้มา
ถามพี่เก้นิดนึงว่าพี่เก้อยู่ในเอ่อมาประกวดมิสอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ค่ะ
คะปกติแล้วพี่เก้ทำงานอะไรบ้างคะ
ครับ
เออ
อืม
ทำงานก็ทำมาหลายอาชีพแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนที่เรียนจบมาใหม่ๆก็เป็น
อะไรบ้าง
พี อาร์
เป็นพีอ
อ๋อพี
ค่ะ
อาร์
อยู่โรงพยาบา
าร์
เ
อ
ล
ออ
นะฮะ
่า
ห้องอะไรครับพี่ห้อง
เสร็จ
ดับจิต
ดับหรือเปล่า
ยิ่งกว่าดับจิตอีกหนู
ห้องไหนจ๊ะ
เมาอ่ะเออ
จริงๆฮะ
อ่ะ
จริงๆก็อยู่แบบอยู่หน้าโรงพยาบาลเลยรถชน
เออ
จ้ะ
ตุ้มลากศพ
อ๋อ
อ๋อ
เข้ามาก็เห็น
บุรุษ
อ๋อ
พี่
พยาบาล
บุรุษพยาบาลเหรอคะ
เก้ทำเองเลยเหรอ
เข็น
ไม่เห็นก็ก็เห็นบางทีบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งประทับใจมาก
พี อาร์
จ้ะ
วันปีใหม่
ครับ
เออ
รถตู้ชนกับรถขนทราย
อ่า
เออ
อืม
สิบสามคน
โอ
อืม
้
สภาพแบบว่ามาเราก็ต้องช่วยหมอช่วยพยาบาลทำอะไรด้วยเลยแล้ว
ขนลุก ครับ
อืม
สวยๆอย่างเรามาทำงานใน
เอ
น้องทำไม่
ชีพ
อ
ไม่
ได้
กลัว
ไหว
อ่ะ
กลัวเลือดไหมกลัวเลือดไหม
ไม่ได้
ถูก
ฮะ
เจอเลือดกลัวไหม
ไม่ได้เห็นไม่ได้
เห็นไม่ได้หิว
จับเลยชอบ
เห็นแล้วสั่งข้าวเหนียว
เออลาบลาบสด
จริง
ไม่ใช่ลาบเลือด
เมา
อ่ะไป
เออ
เออ
เป็น พี อาร์ที่โรงพยาบาล
พีอาร์แล้วไงอีกใช่
อ่าเสร็จก็แบบเบื่อ
เออ เบื่อ
อืม
ก็อยากโอ๊ย
เจ๊มีคนเขา request มาว่าอย่าโป๊
อ่ะของ
ผมให้หมอนผมให้หมอนผมให้หมอน
ของจริงของเทียมออกกันใหญ่เลยตอนเนี้ยเออมา
อ่ะพอเบื่อเบื่อโรงพยาบาลแล้ว
เออ
ดับจิตกันจนจิตดับแล้ว
เออ
ไปต่อจ้ะ
อยากเป็นนางแบบ
โอ้ ย
เข้าสู่วงการนางแบบ
ได้ทำไหมได้ทำเลย
เป็น
แล้วก่อนนะ
อุ้ย
นางแบบนี่คือเป็นนายแบบหรือนางแบบ
นางแบบ
นางแบบ
นางแบบเลย
ถ่ายให้กับอะไรบ้างเจ๊
จริงๆ
เป็นแฟชั่นโชว์หรือยัง
ค่ะ
ถ่ายที่ไหนบ้างคะ
ไงจ๊ะอืม
ถ่ายท้องอย่างเดียวเลย
เอ้า
ทำแท้งตลอด
เออนะ
ก็ก็อยากจะบอกว่าเอออยากจะ
อ่ะไปอยู่วงการนางแบบ
อ่า
ทำงานอะไรอย่างเงี้ยอยากอยากจริงๆอยากเป็นนักร้องอยากเป็นอะไรอย่างนี้
นักร้อง
ก็สรรหาประกวดไปอะไรไปอะไรไปเอาไปเอา
เออ
เออ
มาจะปัดจะพูดอะไรไม่รู้
เออ
มาเป็นช่างแต่งหน้า
อ๋
อ๋อ
เออ
แต่งหน้าเป็นด้วยโอ้
อ
แต่งหน้าเก่งมาก
เจ๊เขารอบเนาะแถวบ้านเรียกว่ารอบ
เออ
งงไหม
จัดอะ
เอา
เออ
เมา
เยอะนะเก่งอะทำได้ทุกอย่างเลยอะ
เริ่มสงสัยกว่าจะเป็นช่างแต่งหน้าแล้วอยู่โรงพยาบาลมาก่อนอยู่โรงพยาบาลแต่งหน้าด้วยหรือเปล่า
แต่งหน้าศพ
แต่งหน้าสด
อีกตลอดเลยอ่ะเมา
เธอรู้ไหมว่าตอนต้นลี่จินตายแต่ฉันอยู่ในเหตุการณ์นะจ๊ะ
จริงเหรอ
จริงๆ
อุ้ย
หัวหน้าดิฉันเป็นคนแต่งหน้าก็จะไป
เออ
อ๋อ
แต่งหน้าก็ไปที่ต้นลี่จินตายที่เชียงใหม่รามแล้วดิฉันทำงานอยู่เชียงใหม่ราม
เออเออ
เออ
อ๋อ
เสร็จ กลับไปบ้านเจ้านายตื่นเช้ามาเจ้านายบอกเนี่ยเมื่อเช้าหมาหอนทั้งบ้านเลยสงสัยเข้ามาขอบคุณนะคุณพี่
อุ้ย แรง
อยู่ในเหตุการณ์ก็อืมอืม
เออ แรงเนาะ
แล้วอย่างนี้เนี่ยพี่เก้อยู่ในวงการแต่งหน้านานไหมคะหรือทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่ไหมเอ่ย
อืม
ยังแต่งอยู่มะ
ยังแต่งอยู่ไหมคะ
สามสิบปี
โอ้ย
สิบกว่าปีแล้วค่ะสิบกว่าปี
เจ๊อย่าพูดเดี๋ยวเขารู้อายุ
ค่ะเออ
ไม่
ฮะ
สิบกว่าปีที่แต่ง
ดีไม่ดีเรา
สิบกว่า
หน้า
ยังหน้าเด็กอยู่
ปีก็ช่วงที่แต่งหน้าทำผมไปด้วยก็คือทำแต่งหน้าไปด้วยทำผม
มา
อืม
อะไรก็ตามที่จ้างไปหนุนก็ไปเพราะช่วงนั้น
อ่า
อืม
ก็คือเป็นกระเทยใจแตก
เออ
เออ
ก็เที่ยวซอยสอง
จ้ะ
เออ
แล้วก็ไปเจอพวกนางโชว์
เออ
นางโชว์ก็เห็นแวว
ไงต่อจ๊ะ
เออ
ก็ไปโชว์
ก็เลยชวนเป็นนางโชว์ด้วย
เออ
เออ
ก็คือกลางวันแต่งหน้ากลางคืนโชว์กลางวันแต่งหน้ากลางคืนโชว์อย่างเงี้ยชีวิตก็จะเป็น
จ้ะ โอ้
life อยู่อย่างเงี้ยตลอด
อุ้ยเจ๊
อืม
งั้นมา
ไม่เหนื่อยเหรอเอาเวลา
ฮะ
โอ้
ไหนพักผ่อนนะ
มีผู้ชายโอ้
เหล็กจะตาย
เลิศเนาะ
เออ
โอ้
ดอกไม้เหล็ก
คือแบบว่าเราทำงานที่เราแบบทำแล้วมันมีความสุขอะ
อ๋
อ๋อจริงจริง
happy ก็คือทำ
อ
อืม
แล้วอย่างช่วงนั้นก็คือแบบว่า คืออยากเที่ยว
ครับ
อืม
เออเราก็อยากเที่ยวอยากจะมีความสุขแล้วแบบที่นั่น
อ๋อเที่ยวได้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 เที่ยวด้วยพบปะ
ได้เที่ยวด้วย
ใช่
สังสรรค์เพื่อนด้วย
ได้แต่งหญิง
อ่า
เออ
ด้วย
ทำงานด้วย
อ๋อ
แล้วว่าเขามีสวัสดิการให้
ได้ตังค์ด้วย อ๋อ
นางโชว์ได้กินเหล้าฟรีอ้าวก็กินเหล้าฟรี
อ๋อ
เออ
เดือดร้อนอะไรไม่
เออ
นี่
ได้ไม่เสียหายอะไรสักอย่าง
แล้วไปมาหลายวงการอย่างนี้มาที่ประเด็นของเราประเด็นของเราวันนี้คือ
จ้ะ อะไรจ๊ะ
เออ
คุณคิดว่าวงการไหนมีเกย์เยอะที่สุด
อ่าให้กูรู
เกย์
เป็นวงการแรกก่อนนะวงการวงการนี้ที่คนส่วนใหญ่จะคิดว่าเยอะสุด
อืม เอาจริงๆเลยนะ อืมเออ
ถูก
วงการบันเทิง
วงการบันเทิง
บันเทิง
อ่าอย่างที่หนูเกิด
พี่เก้ว่า
เยอะไหม
ไปตอน
ไง
เยอะไหม
เพราะพี่พี่เก้ก็อยู่วงการบันเทิงนะ
เยอะไหมจริงๆว่าอีโรคพวกเนี้ยคือเหมือนไข้เลือดออกเนาะ
เออ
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 ไม่ชอบคำนี้เลยอะบางคนชอบถามพวกเราว่าแบบเอ้ยเกย์เป็นยากไหมเป็นโรคติดต่อเหรอเออ
ก็เป็นเกย์ทำไม ง่ายจะตาย
ทำยังไงเป็น
จ้ะทำไมจ๊ะเจ๊
ทำไมอ่ะ
เปิดฝาโออิชิก็ได้ไปแล้ว คุณคือพ่อโชคดีที่เป็นกระเทยปีหนึ่งปี